ตัดหญ้านะครับ ขนาดเมตรเจ็ดสิบครับผม ก็ ถ่ายมาให้ชมนิดนึงครับก่อนขึ้นของนะครับผม ใหญ่มากครับ ตัวนี้ต้องตั้งตั้งของขวางไปนะครับเพราะว่ามันใหญ่กว่ารถกระบะนะครับ ดูในรูปเหมือนจะเล็กนะครับ ก็เป็นขนาดเมตรเจ็ดสิบนะครับคือวงตัดด้านในประมาณเมตรเจ็ดสิบนะครับส่วนถ้านับ นับทั้งตัวเลยที่ริมสกีเนี่ยมัน มันประมาณเมตรแปดสิบกว่านะครับ จากริมริมฝั่งนี้ไปริมฝั่งนี้เมตรแปดสิบกว่านะครับผม ก็หัวเกียร์เป็นขนาดหัวเกียร์ขนาดเก้าสิบแรงม้านะครับ ก็ให้พาดูพาชมรอบๆนะครับ ตัดหญ้าก็ไม่มีอะไรมากครับ ครับเดี๋ยวไปดูอีกสีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสีสีน้ำเงินคูอ่าสีน้ำเงินฟอร์ดนะครับผมเดี๋ยวจะไปดูสีเขียวโกเบโก้ครับ ครับผม อ่าครับก็พามาชมอีกสีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขนาดเมตรเจ็ดสิบเท่ากันนะครับผม ก็ตรงนู้นเดี๋ยว ไปพร้อมกันครับลูกค้าเจ้าเดียวกันครับสั่ง สั่งสี สีสีอะไรสีเขียวนะแต่ในกล้องมันจะออก นมนมหน่อย สีเขียวโกบิโก้ครับก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองปั๊มให้ลูกค้านิดนึงครับ ตัวนี้ตัวนี้ใส่ อ่าใส่ถังพันลิตรเต็มได้นะครับ เร่งเครื่องหน่อย เครื่อง ก็การใช้ก็อันนี้ลูกค้าเขาสั่งเพิ่มนะครับ จะไปฉีดแบบตรงๆนะครับอันนี้ สับล็อกอย่างนี้ครับลูกค้าเขาจะไปฉีดอันนี้ไปฉีดในสวนนะครับลูกค้าก็จะไปติด หัวฉีดที่ปลายนะครับ ตัดหญ้าก็เหมือนตัวเมื่อกี้นะเหมือนกันครับแต่เป็นสี สีเขียวโคเบโก้ครับสีเขียวมิ้นท์นะ ตัวนี้จะส่งลูกค้า ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง ก็ไม่มีอะไรครับ มารีวิวให้ชมเฉยๆ นี่นะครับอันนี้มือผมนะฮะมันดีถ้าดูในคลิปเหมือนจะตัวเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงสร้างใหญ่นะครับด้านหน้าสำหรับใส่รถ ที่มีสลักใหญ่นะครับผม แขนตัวนี้ความสูงสองเมตรนะครับ ก็จะประมาณนี้